ทุกๆคนคะ tulip ไปเจอคลิปนี้มาค่ะ เขาไม่ใช้ฝอยขัดหม้อหรือว่าฟองน้ำแล้วนะคะ แต่เขาใช้โซ่อันแผ่นๆเนี้ยล้างจานแทนล้างถ้วยล้างจานล้างกระบอกน้ำก็ได้ค่ะทุกคนดูจากคลิปเนี่ย
ล้าง แค่
tulip ก็เกิดความสงสัยแล้วนะคะ ว่าน้องจะล้างได้จริงๆหรอแล้วมันจะตีฟองได้หรอ เดี๋ยว tulip จะสอยจากลาชดะมารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของ tulip นะคะค่าตัวน้องแบงค์ฟ้านิดๆนะคะ ทุกคนรูปร่างหน้าตาก็ตรงตามต้นคลิปเลยค่ะทุกคนถ้าไม่ใช้ล้างจานก็เอามาเป็นเครื่องประดับแบบนี้ก็ได้หรือว่ามาแปะตรงนี้ก็ได้อุ้ยดูดีเนาะแต่จุดประสงค์ของ tulip ก็คืออยากรู้ว่าน้องสามารถทำความสะอาดจานได้หรือเปล่าบีบน้ำยาล้างจานใส่ปรากฏว่าน้องสามารถตีฟองได้นะคะ ล้างจานได้ด้วย ตีฟองได้เยอะเหมือนสกอตไบรท์ทั่วไปเลยค่ะ อันนี้จานที่เป็นคราบสกปรกนะคะ ก็สามารถล้างทำความสะอาดได้หม้อต้มหม้ออะไรใด ๆ ก็สามารถทำความอันนี้ตะหลิวทัพพีนี่แก้วก็ได้นะ ก็พอได้อะพอได้ แต่แก้วนี่ใช้สกอตไบรท์ปกติดีกว่าไหมทุกคนแต่ tulip ใช้ล้างหม้ออันนี้มีความรู้สึกว่ายังมีคราบติดอยู่นะคะ
คน
หรือว่า tulip ยังไม่ถนัดกับไอ้ตัวนี้ยังชินกับสกอตไบรท์เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อยากให้ tulip รีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของ tulip ได้เลยนะคะ